พบและสัมผัสผลงานการนำเสนอจากทีมงานหนึ่งบ้ามิตซูวันนี้พบกับรถยนต์รุ่นใหม่มิตซูบิชิไทรทันกับราคาค่าตัว 906,000 บาท พบแล้ว พร้อมแล้ว พร้อมหรือยัง ถ้าท่านพร้อมแล้วเรายังไม่พร้อม สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับหนึ่งบ้ามิตซูอีกแล้วนะครับ วันนี้หนึ่งบ้ามิตซูก็อยู่ที่เดิมครับกับบริษัทมิตซูรุ่งเจริญสาขาสุขุมวิทนะครับ วันนี้เราย้ายพื้นที่มาถ่ายทำกันถึงสตูดิโอของศูนย์สีนะครับ วันนี้หนึ่งมีรถดีๆ อีกหนึ่งคันมานำเสนอนะครับ ซึ่งรถคันนี้เตรียมจะส่งมอบให้คุณลูกค้านะครับ กับ New Mitsubishi Triton คันนี้นะครับ เป็นรุ่น GT นะครับผม ซึ่งต้องบอกก่อนว่ารุ่นนี้นะครับมาพร้อมกับขุมกำลังเครื่องยนต์ที่ 2,400 ซีซี 181 แรงม้านะครับ กับราคาค่าตัวเนี่ย900,000 กับอีก 6,000 บาทนะครับ ลูกค้าท่านใดที่มองว่าเห็นแล้วว่าชอบรถแบบนี้นะครับ เราก็สามารถเข้ามาซื้อมาจับมาจองเป็นเจ้าของกันได้แล้วนะครับ ในวันนี้เดี๋ยวหนึ่งจะพาไปดูว่ารถคันนี้หนึ่งแต่งอะไรให้คุณลูกค้าบ้างครับ มาเลย ส่วนด้านหน้านะครับหนึ่งทำการใส่สกู๊ปหน้านะครับ เป็นสีดำสีเดียวกับตัวรถนะครับ ตัดด้วยสีดำด้านนะครับทำให้รถตัวนี้ดูสวยมากๆครับ เสริมหล่อโดยการใส่โลโก้ไททันสปอร์ตสีแดงเข้าไปทำให้รถคันนี้ดูหล่อและมีมิติมากๆครับผม ส่วนด้านหน้าของเขาเนี่ยจะเป็นสีดำมาจากโรงงานนะครับ ซึ่งกระจังหน้าตัวนี้เป็นสีดำ2ชั้นให้นะครับ ตัดกับโลโก้ที่เป็นสีโครเมียมครับ ซึ่งดูรถสวยมากๆครับ ส่วนคิ้วตัว C ของเขายังเป็นสีโครเมียมเช่นเดิมครับ แต่ลูกค้าท่านใดต้องการให้เปลี่ยนเป็นสีดำเราก็ทำให้ได้เช่นกัน ก็จะทำให้รถคันนี้ดูดุเข้าไปอีกครับผม และไฮไลท์ที่สำคัญของรถคันนี้นะครับ มาพร้อมกับสเกิร์ตหน้านะครับ เป็นสเกิร์ตหน้าทรง RBS นะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นสีดำเงาตัดกับสีดำด้านนะครับ แล้วก็มีเส้นสี บรอนซ์ตัดคาดกลางตามมาด้วยหูลากสีแดงบอกเลยว่ารถคันนี้ดูสวยและหล่อมากๆครับ หล่อเหมือน หนึ่งเลยครับผม ส่วนด้านหน้ามีประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันบ้างว่าหนึ่งแต่งอะไรให้คุณลูกค้าบ้างครับ ตามมาเลย เรามาอยู่กับด้านข้างของเจ้ามิตซูบิชิไทรทันคันนี้แล้วนะครับ ก็สิ่งแรกที่มองเห็นเลยครับ เป็นซุ้มล้อขนาด 6 นิ้วนะครับ แบบมีหมุดเป็นสีดำด้านนะครับ บอกเลยว่าหนึ่งใส่ให้ทุกคันเนี่ยรถดูสวยมากๆครับ และดูโปร่งแล้วก็ดูแบบยิ่งใหญ่อลังการมากครับ ใครเห็นต้องมองแน่นอนนะครับ มาพร้อมล้อแม็กขนาด 18 นิ้วนะครับ เป็นลายดอกไม้นะครับ ตรงนี้บอกเลยว่าแข็งแรงและทนทานมากๆครับ และยังตามมาด้วยยาง Monster AT3 นะครับ ขนาดล้อยางอยู่ที่ 265/60 R18 นะครับ บอกเลยว่ายางเนี่ยเกาะถนนเป็นอย่างดีครับผม รอยยี่ก็เกาะได้ครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันต่อนะครับ ก็สิ่งที่แถมให้ทุกคันอีกเช่นเคยนะครับ ก็จะเป็นคิ้วกันศาสตร์ข้างครับ เป็นตัวกันศาสตร์ข้างทรง 3D นะครับ ใส่ตรงนี้แล้วดูพรีเมียมมากๆครับ และอีกหนึ่งจุดที่หนึ่งแถมให้ก็จะเป็นราวหลังคาตรงนี้ครับ อันนี้เป็นราวหลอกนะครับ แต่ว่าลูกค้าเนี่ยอยากได้แบบนี้ก็คือแต่งเท่นะครับ แต่ถ้าอยากได้แบบเจาะยึดกับตัวรถอันนี้ก็มีให้เช่นกันนะครับผม มาพร้อมกับนี่เลยครับ เป็น เบ้ากันรอยประตูข้างทั้ง 4 ด้านนะครับ ตรงนี้มีโลโก้ไททันพิมพ์นูนให้นะครับหนึ่งบอกเลยว่ารถคันนี้ใส่แบบนี้แล้วดูสวยมากๆครับพรีเมียมมากๆ และมาพร้อมกับไฮไลท์ด้านข้างนะครับ เป็นสติกเกอร์ลายสาดโคลนนะครับ ตรงนี้เรามีให้เลือกมากกว่า 20 กว่าลายนะครับ ผมลูกค้าท่านใดต้องการใส่เป็นชื่อของตัวเองแทนคำว่าไททันก็ได้เช่นกันครับ เราสามารถเปลี่ยนให้ได้นะครับ หรือลูกค้าท่านใดบอกว่าอยากได้ลายแบบพื้นๆ เราก็จัดให้เช่นกันนะครับ ลูกค้าสามารถเข้าเลือกลายกับเราได้ว่าต้องการลายไหน หรือลูกค้าบอกมันลกไปไม่ติดก็ได้เช่นกันนะครับผม แล้วก็มาถึงด้านหลังกันบ้างนะครับ ด้านหลังของตัวกระบะของเรายังใส่กับเจ้า roll bar Outlander ตัวนี้ครับ เป็น roll bar เหล็กแข็งแรงมากๆครับ เจาะยึดกับตัวรถเวลาบรรทุกเนี่ยถือว่าใช้งานดีมากๆครับผม และทำให้รถเราไม่เป็นรอยด้วยครับผม เดี๋ยวเราไปต่อกับด้านหลังกันหนึ่งเลยนะครับว่าด้านหลังคันนี้หนึ่งแต่งอะไรให้ลูกค้าบ้างครับ ตามมาเลย ส่วนด้านหลังนะครับหนึ่งทำการแต่งโดยการใส่นี่เลยครับเป็นครอบไฟท้ายนะครับ ตัวนี้เป็นสีดำด้านนะครับ มีเส้นสีแดงตัดให้ดูทำให้รถเนี่ยดูสปอร์ตมากๆครับผม และอีกหนึ่งจุดของเจ้าคันนี้นะครับยังมีกับกล้องหลังนะครับ กล้องหลังตัวนี้ยังทำงานร่วมกับกล้องมองภาพรอบคันครับ เวลาลูกค้าประมวลผลเข้าเกียร์ถอยเนี่ยกล้องจะเป็นกล้อง 360 องศาเป็นแบบ Bird's Eye View ให้ที่หน้าจอด้านหน้าผู้ขับขี่ ซึ่งให้คุณลูกค้าปลอดภัยเข้าไปอีกครับผม และอีกหนึ่งจุดที่หนึ่งแถมให้ครับนี่เลย อ้าวไม่ลงซะด้วย ดูไหมฮะ นี่ฮะ ตรงนี้เป็นผ่อนแรงฝาท้ายนะครับ ซึ่งช่วยให้คุณลูกค้าเนี่ยสะดวกสบายในการใช้งานมากขึ้นครับ แล้วเขาจะค่อยๆหย่อนตัวลงมาทำให้รถเราเนี่ยเวลาใช้งานจริงๆเนี่ยสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นแถมยังมีความปลอดภัยเพิ่มเข้าให้อีกครับ และยังมาพร้อมกับกระบะ liner ครับ ตรงนี้เราแถมให้จากโรงงานนะครับ มีตัวโลโก้ไทยมิตซูบิชิมอเตอร์ตัวพิมพ์นูนให้เลย ซึ่งตัวนี้ทำให้ดูสวยมากๆครับผม เป็นยังไงกันบ้างนะครับกับด้านหลังของเจ้ามิตซูบิชิไทรทันคันนี้ส่วนลูกค้าท่านใดที่มองว่ายังรีวิวไม่ครบก็เดี๋ยวทักเข้ามาคุยในคลิปกันได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูในห้องผู้โดยสารกันต่อเลยว่าในห้องผู้โดยสารคันนี้หนึ่งทำงานแต่งอะไรให้ลูกค้าบ้างครับตามมาเลย พอเราเข้ามาถึงห้องผู้โดยสารกันแล้วนะครับผมบอกเลยว่าการนั่งและการปรับเบาะเนี่ยเหมาะสมกับตัวสรีระของผมมากครับผมเนี่ยสูงประมาณ100สัก180นะครับวิธีการนั่งข้างบนก็ไม่ติดหัวนะครับก็ถือว่าโอเคเลยนะปรับเบาะได้สะดวกสบาย แล้วยังมาพร้อมกับพวงมาลัย multifunction นี่ฮะ สามารถกดดูกล้องรอบคันได้นะครับ สามารถ เพิ่มเสียงลดเสียงที่พวงมาลัยได้ซึ่งให้ลูกค้าเนี่ยสะดวกสบายเข้าไปอีกครับผมและพวงมาลัยเขายังปรับระดับได้ครับทุกคนเป็นไงบ้างนี่ตามการใช้งานของเราเลยนะครับขับทางไกลๆเนี่ยผมบอกเลยว่าไม่เมื่อยแน่นอนนะครับยังมาพร้อมกับ Air Auto อุณหภูมิเดียวนะครับ ตัวนี้จะเป็น Air Auto เราสามารถปรับอุณหภูมิตามการใช้งานของเราได้เลยนะครับ เวลาเขาร้อนมากๆเนี่ยเขาจะเป่าลมเราให้เราอัตโนมัติเลยนะครับ และตัวนี้ยังมีพร้อมกับอีกหนึ่งจุดนะครับ เป็นระบบ Start Stop นะครับ คือเวลาลูกค้าจอดรถอยู่นิ่งรถเองจะดับเองเป็นการ safety นะครับ เรื่องการประหยัดค่าใช้จ่ายในการเติมน้ำมันนะครับ และยังลดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่จะปล่อยออกจากตัวรถของเราด้วยนะครับ บอกเลยว่าคันนี้ นอกจากรักเราแล้วยังรักโลกด้วยนะครับผม และก็ยังมาพร้อมกับ Wireless Charger ที่ 1 แถมให้อีก 1 จุดนะครับ ซึ่ง Wireless Charger ตัวนี้ใช้งานง่ายสะดวกมาก ๆ ครับ เพียงแค่ลูกค้าเอามือถือของเราวางไปที่ช่องที่เราติดตั้งให้นะครับ และระบบก็จะทำการชาร์จให้โดยที่ลูกค้าไม่ต้องใช้สายเลยนะครับ ก็วางเข้าไปชาร์จได้เลยนะครับ ซึ่งสะดวกสบายเข้าไปอีกครับผม มาพร้อมกับเกียร์ manual 6 speed นะครับ ตัวนี้บอกเลยว่าแรงแรงมากๆครับ แรงไม่แรงเนี่ยบอกเลยว่าต้องลองครับผม และข้างในยังมาพร้อมกับจอนะครับขนาดใหญ่นะครับ สามารถเชื่อมต่อแบบ Apple CarPlay ได้และ Android Auto ได้นะครับผมก็เพียงใช้สายเสียบเข้าไประบบเขาจะจับ ระบบเขาจะเชื่อมต่อกันเองโดยอัตโนมัตินะครับ และยังสามารถเชื่อมต่อแบบบลูทูธได้สามารถเปิดระบบเสียงบลูทูธได้เลยนะครับ และหนึ่งจุดที่ 1 แถมให้นี่เลยครับ เป็นกล้องบันทึกหน้านะครับ อันนี้แถมให้ทุกคันนะครับ เวลาเกิดเหตุเนี่ยลูกค้าจะได้มีพยานเนี่ยนอกจากว่า 1 ขายรถให้แล้ว 1 ยังมีเป็นพยานให้ด้วยตลอดชีพในการขับรถคันนี้เลยโอเค เดี๋ยวเราไปดูกันได้ใน เดี๋ยวเราไปดูกันหน้าห้องผู้โดยสารเดี๋ยวเราไปดูกันข้างหน้าเลย เดี๋ยวเราไปพบกันข้างหน้าเลยครับ เดี๋ยวเราไปพบกันหน้ารถเลยเพราะตรงนี้ร้อนมากๆครับไป เป็นยังไงกันบ้างนะครับกับ New Mitsubishi Triton คันนี้นะครับกับรุ่น GT นะครับกับราคาค่าตัว 900,000 กับอีก 6,000 บาทนะครับสำหรับพี่ๆเพื่อนๆท่านใดที่กำลังมองหารถยนต์และยังตัดสินใจไม่ได้ว่าเราจะซื้อรถรุ่นไหนนะครับอย่าลืมนะครับเข้ามาดูรถกับ1บ้าก่อนนะครับแล้วก็ตัดสินใจอีกทีนึงนะครับผมบอกเลยว่ารถมิตซูของเราเนี่ยแกร่งแรงและลุยทุกคันนะครับสำหรับพี่ๆนะครับที่กำลังจะเดินทางกลับบ้านในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้นะครับก็ กำลังมองหารถก็แนะนำอีกหนึ่งรุ่นนะครับก็สนใจก็เข้ามาดูรถกันได้นะครับและสุดท้ายนี้หนึ่งฝากช่องทางการติดต่อของหนึ่งครับเป็นเบอร์โทรส่วนตัวของหนึ่งเองเป็นเบอร์ 0925088002 นะครับและช่องทางการติดต่อผ่าน Facebook ส่วนตัวนะครับเป็น1มิตซูนะครับก็เข้าไป พูดคุยกันได้ในช่องทาง Facebook นะครับและก็สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หนึ่งด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆครับตอนนี้เรายังมีคลิปอีกหลายๆรุ่นที่กำลังทำให้นะครับ สำหรับพี่เพื่อนๆนะครับที่บอกว่าอยากดู4x4 ในรุ่นตัวเริ่มต้นเดี๋ยวรอคลิปหน้าครับหนึ่งกำลังหารถมาถ่ายทำให้นะครับซึ่งคลิปนี้ประมาณนี้ก่อนลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย